ดูดวงชาวราศีพิจิก พ้นวันที่ สิบหก กันยา ดวงศัตรูลุกเป็นไฟ ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้ตกตำแหน่งอะไร อัศวินขี่ม้าถือดาบ เขาเรียกว่าปราบประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียนระบบศัตรูของท่านกำลังตกตำแหน่งไม่ดี โดนกลั่นแกล้งยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดี นับถามว่าสมน้ำหน้าหรือไม่ มันก็ต้องสมแล้วล่ะนะ เพราะว่าเขากลั่นแกล้งตัวท่านก่อนนะ ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้ตกตำแหน่งหายพิเทศ ไม่ใช่ศัตรูนะครับ ตัวท่านนะครับ ชาวราศีพิจิก ท่านจะมีอำนาจบุญบารมีวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรและตกตำแหน่งเอเมอรัลนักรบกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม ในโชคชะตาดวงชะตานี้ซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าไม่มีสิทธิ์เลือกมากเท่าไหร่นะ ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคมีดดาบปักลงมาเต็มตัวกระวนกระวายกระสับกระส่ายเพราะฉะนั้นใครบางคนอาจจะเจ็บปวดปวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแต่ตรงคำข้าม ดวงท่านกลับได้พบได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมาย ดวงกำลังเปลี่ยนนะครับ แล้วผมดวงชะตาคนไม่ดีจะโดนปิดกั้นทุกสิ่งทุกอย่างใครบางคนกลั่นแกล้งใส่ร้ายป้ายสี แต่ดวงนี้ตรงกันข้ามกันจะเจริญรุ่งเรืองได้ออกเดินทางได้ค้นพบได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่ เพราะฉะนั้นให้ท่านออกเดินทางไปทางทิศตะวันออก จะนำพาซึ่งความสำเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้จะตกตำแหน่งการพลิกเปลี่ยนแปรผัน การพัฒนาอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิด การที่ท่านจะได้รับถ้วยแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดา มีดดาบปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่าย กับทุกสิ่งทุกอย่าง ด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา นะครับหนึ่งไม้เท้าเกิดขึ้นในดวงชะตานี้ แปลว่าอะไรครับผมศัตรูของท่านลุกเป็นไฟ แต่ท่านปักหนึ่งไม้เท้าพลิกเปลี่ยนแปรผัน ไม่ได้ปักธูปนะครับ ปักธูปแปลว่าแช่งนะ ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาให้ท่านถือดาบตั้งขึ้น นะผมพระราชาแห่งถ้วยบ่งบอกถึงดวงชะตานี้กำลังจะพลิกเปลี่ยนแปรผัน และมีแก้วแหวนเงินทองเม็ดนิลจินดา มีเงินทองเข้ามาประเดประดังได้รับโอกาสใหม่ๆ เกิดขึ้นในโชคชะตา โชคชะตาอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดัง ดวงชะตาไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงหนุ่มรักหนุ่มหลงพากันโสมนัส ติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทราแปลว่าดวงนี้ศัตรูลุกเป็นไฟเห็นท่านได้ดีไม่ได้ แต่ผมดาเมจิกเชี่ยวสายยานทวยเทพนำพาซึ่งความสำเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้าง นะครับหนุนนำโชคชะตาดวงชะตาของท่านจะพลิกเปลี่ยนแปรผัน ระบบปัญหาต่างๆอาจจะทำให้ท่านรู้สึกเบื่อหน่ายข้าพเจ้าไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับใครใดทั้งสิ้นข้าพเจ้าขออยู่ของข้าพเจ้าคนเดียว เพราะว่าดวงชะตานี้ให้ตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มมีดดาบปักลงมาก็อดทนอดกลั้นสู้อย่างเต็มกำลัง ใครบางคนเข้ามาตกตำแหน่งบุญครับผมก็เข้ามาสนับสนุนค้ำชุนหนุนนำโชคชะตา แล้วผมครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินการชิงไหวชิงพริบ การใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายสีไม้เท้าเกิดขึ้นในดวงชะตาให้ลื่นเริงสุขสันต์หรรษา เกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่น แล้วผมโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังดวงสุขสมสมหวัง ให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าเพราะว่าดวงนี้ไม่สิทธิ์ไม่มีสิทธิ์เลือกมากเท่าไหร่นะ ตกตำแหน่งชาลอตมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเดียว มันถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาในการชะตาการต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้ไม่เป็นสองรองใครขอทำนายว่าศัตรูของท่านกำลังจะลุกเป็นไฟแพ้พ่ายตัวเอง นะผมในโชคชะตาบุญกุศลวาสนา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker ครับท้ายคลิปรับฟังดวงชะตาชาวราศีพิจิกจะเกิดอะไรบ้าง
ดวงชะตาราศีพิจิก การเดินทางแห่งการเปลี่ยนแปลงในเดือนนี้ เดือนนี้สำหรับชาวราศีพิจิก เปรียบเสมือนการเดินทางผ่านป่าใหญ่ที่เต็มไปด้วยเส้นทางลับ และโอกาสที่ซ่อนเร้น ดวงดาวส่องแสงมาบอกว่าช่วงเวลานี้จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของคุณ ดังใบไม้ที่กำลังเปลี่ยนสีในฤดูใบไม้ร่วง คุณก็กำลังก้าวเข้าสู่ช่วงแห่งการปรับตัว และการค้นพบตัวตนที่แท้จริง พลังงานของเดือนนี้มีลักษณะเฉพาะคือ ความเข้มข้นและลึกซึ้ง เหมือนกับธรรมชาติของราศีพิจิกที่มักจะมองหาความหมายที่แฝงลึกอยู่ในทุกสิ่งทุกอย่าง คุณจะพบว่าตัวเองมีความไวต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น และสามารถรับรู้ถึงพลังงานของผู้คนรอบตัวได้อย่างชัดเจนกว่าเดิม นี่อาจจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนมีพลังพิเศษบางอย่าง แต่จริงๆ แล้วนี่คือธรรมชาติดั้งเดิมของคุณที่กำลังฟื้นคืนมา ด้านการงานและอาชีพ ความลับแห่งความสำเร็จ ในด้านการทำงาน เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้เห็นผลจากการปฏิบัติงานอย่างมุ่งมั่นในช่วงที่ผ่านมา เหมือนกับเกษตรกรที่ได้เก็บเกี่ยวผลไม้หวานหลังจากดูแลต้นไม้มาอย่างยาวนาน โครงการที่คุณใส่ใจลงลึกและทำงานอย่างมีระบบ จะเริ่มแสดงผลลัพธ์ที่น่าประทับใจ อย่างไรก็ตาม ความท้าทายที่คุณจะพบคือการต้องเผชิญกับบุคคลที่มีมุมมองขัดแย้งกับคุณ ในที่ทำงานอาจมีเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้าที่ไม่เข้าใจวิธีการทำงานของคุณ เพราะคุณมักจะทำงานแบบเงียบๆ และไม่ค่อยเปิดเผยกระบวนการคิดของตัวเองให้คนอื่นเห็น เช่น หากคุณทำงานในแผนกการตลาด คุณอาจจะมีไอเดียการรณรงค์ที่แปลกใหม่และลึกซึ้ง แต่เมื่อนำเสนอเพื่อนร่วมงานอาจจะไม่เข้าใจทันที สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะสมกับการขยายเครือข่ายและการสร้างพันธมิตรธุรกิจโดยเฉพาะกับบุคคลที่มีความคิดสร้างสรรค์และมองการไกล คุณจะพบว่าการร่วมมือกับคนที่มีจุดแข็งเสริมกับจุดอ่อนของคุณจะนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่เกินคาดหมาย ข้อแนะนำการทำงานในเดือนนี้คือ อย่าลังเลที่จะแสดงให้เห็นถึงกระบวนการคิดของคุณ เพราะความลึกซึ้งและความละเอียดอ่อนในการวิเคราะห์ปัญหาของคุณคือสิ่งที่มีค่ามาก แม้ว่าบางครั้งคนอื่นอาจจะไม่เข้าใจในทันที แต่เมื่อเวลาผ่านไป พวกเขาจะเห็นคุณค่าของมุมมองของคุณ ด้านการเงินและการลงทุน การจัดการทรัพยากรอย่างชาญฉลาด เรื่องการเงินในเดือนนี้สำหรับชาวราศีพิจิก เปรียบเสมือนการเล่นหมากรุกชั้นสูงที่ต้องใช้ความรอบคอบและการวางแผนล่วงหน้า รายได้ของคุณจะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นจากแหล่งที่หลากหลาย อาจจะเป็นเงินโบนัสจากงาน หรือผลตอบแทนจากการลงทุนที่ทำไว้ในอดีตก็ได้ อย่างไรก็ตาม ด้วยธรรมชาติของราศีพิจิกที่มีความอยากรู้อยากเห็นสูง คุณอาจจะรู้สึกหลงไหลกับการลงทุนในสิ่งที่มีความเสี่ยงสูง แต่ให้ผลตอบแทนที่น่าตื่นเต้น เช่น การลงทุนในสกุลเงินดิจิทัล หรือหุ้นของบริษัทเทคโนโลยีใหม่ๆ ถึงแม้ว่าสิ่งเหล่านี้จะมีโอกาสให้กำไรสูง แต่ก็มาพร้อมกับความเสี่ยงที่ไม่ควรมองข้าม การใช้จ่ายในเดือนนี้ควรจะมีการวางแผนอย่างรอบคอบ คุณอาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นในด้านการดูแลสุขภาพ และการลงทุนเพื่อพัฒนาตนเอง เช่น การเรียนคอร์สออนไลน์เพื่อเพิ่มทักษะ หรือการซื้ออุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับงานที่ต้องการคุณภาพสูง สำหรับผู้ที่กำลังมองหาแหล่งรายได้เสริม เดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะสมกับการใช้ความสามารถในการวิเคราะห์และการวิจัยมาสร้างรายได้ เช่น การเป็นนักเขียนเนื้อหาเฉพาะทาง การให้คำปรึกษา หรือการสอนออนไลน์ในสาขาที่คุณมีความเชี่ยวชาญ ข้อควรระวังในด้านการเงินคือ อย่าใช้เงินเพื่อตอบสนองอารมณ์ในขณะที่รู้สึกเครียดหรือผิดหวัง เพราะราศีพิจิกมีแนวโน้มที่จะใช้การช้อปปิ้งหรือการลงทุนเสี่ยงสูงเป็นทางออกจากความเครียด ซึ่งอาจจะส่งผลเสียต่อความมั่นคงทางการเงินในระยะยาว ความรักสำหรับคนโสด การเผื่อใจรับรักใหม่ สำหรับชาวราศีพิจิกที่ยังโสด เดือนนี้เปรียบเสมือนการอ่านนิยายลึกลับที่เต็มไปด้วยความน่าสนใจ คุณจะพบว่าตัวเองมีเสน่ห์พิเศษที่ดึงดูดคนอื่นโดยไม่ต้องพยายาม ความลึกซึ้งและความหลงไหลในสิ่งที่คุณสนใจ จะทำให้คนอื่นอยากรู้จักคุณมากขึ้น โอกาสในการพบเจอคนพิเศษจะมาจากสถานที่ หรือกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้หรือการแลกเปลี่ยนความคิด เช่น ในห้องสมุด ร้านหนังสือ งานแสดงศิลปะ หรือแม้แต่ในคลาสออนไลน์ คนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณอาจจะไม่ใช่ประเภทที่ดูหล่อหรือดูสวยตามมาตรฐาน แต่จะเป็นคนที่มีเสน่ห์ในด้านสติปัญญาและความลึกซึ้งของความคิด การเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่จะเป็นแบบค่อยๆเป็นไป คุณไม่ชอบการเปิดเผยความรู้สึกทันที แต่จะชอบค้นหาและทำความเข้าใจกับอีกฝ่ายก่อน เหมือนนักสืบที่กำลังไขปริศนาลึกลับ กระบวนการนี้อาจจะทำให้บางคนรู้สึกว่าคุณเล่นตัว แต่จริงๆ แล้วคุณแค่ต้องการความมั่นใจว่าความสัมพันธ์นี้มีคุณค่า และมีโอกาสเติบโตได้ในระยะยาว สำหรับการเดทในเดือนนี้ คุณควรเลือกกิจกรรมที่ช่วยให้คุณ และคู่เดทได้รู้จักกันในระดับที่ลึกกว่าการพูดคุยกันผิวเผิน เช่น การไปดูหนังที่มีเนื้อหาลึกซึ้ง การเดินเล่นในสวนที่เงียบสงบ หรือการไปร้านกาแฟเล็กๆ ที่มีบรรยากาศอบอุ่น หลีกเลี่ยงสถานที่ที่มีเสียงดังหรือผู้คนมากเกินไป เพราะจะทำให้คุณไม่สามารถมีสมาธิในการสนทนาได้ ความรักสำหรับคนมีคู่ การเสริมสร้างความเข้าใจ สำหรับชาวราศีพิจิกที่มีคู่ครองแล้ว เดือนนี้เปรียบเสมือนการปลูกสวนร่วมกัน ที่ต้องใช้ความอดทนและการดูแลอย่างสม่ำเสมอ ความสัมพันธ์ของคุณจะเข้าสู่ช่วงที่ต้องการการสื่อสารที่ลึกซึ้งและการเข้าใจกันมากขึ้น คุณอาจจะรู้สึกว่าคู่ครองไม่เข้าใจความต้องการความเป็นส่วนตัวของคุณ หรือไม่เข้าใจว่าทำไมคุณถึงต้องการเวลาเงียบๆเพื่อใคร่ครวญกับเรื่องราวต่างๆ ในชีวิต นี่เป็นเรื่องปกติสำหรับราศีพิจิก แต่สิ่งสำคัญคือ คุณต้องอธิบายให้คู่ครองเข้าใจว่า การที่คุณต้องการเวลาส่วนตัวไม่ได้หมายความว่าคุณไม่รักหรือไม่ใส่ใจเขา ในเดือนนี้คุณอาจจะต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญร่วมกัน เช่น การวางแผนการเงินระยะยาว การตัดสินใจเรื่องการย้ายที่อยู่ หรือการวางแผนเรื่องครอบครัว การใช้พลังงานในการวิเคราะห์และพิจารณาทุกมุมมองของคุณจะเป็นประโยชน์อย่างมาก แต่อย่าลืมรับฟังความคิดเห็นของคู่ครองด้วย กิจกรรมที่เหมาะสมสำหรับคู่รักในเดือนนี้คือ สิ่งที่ช่วยให้ทั้งคู่ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ร่วมกัน เช่น การเข้าคลาสเรียนทำอาหาร การอ่านหนังสือเล่มเดียวกันแล้วมาคุยกัน หรือการดูสารคดีที่น่าสนใจแล้วแลกเปลี่ยนความคิดเห็น กิจกรรมเหล่านี้จะช่วยเสริมสร้างความเข้าใจและสร้างประสบการณ์ร่วมกันที่มีความหมาย ข้อควรระวังในความสัมพันธ์คือ การหลีกเลี่ยงการเก็บกดความรู้สึก หากมีอะไรไม่พอใจหรือมีข้อกังวล ควรพูดคุยกันอย่างเปิดเผย แต่ต้องใช้ถ้อยคำที่นุ่มนวลและเข้าใจง่าย อย่าใช้คำพูดที่กระทบกระเทือนหรือพูดโดยใช้อารมณ์ บทสรุปและข้อแนะนำ เดือนนี้สำหรับชาวราศีพิจิก เป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงและการเติบโตดั่งดอกไม้ที่กำลังผลิดอกออกใหม่หลังฤดูหนาว คุณจะพบว่าตัวเองมีความแข็งแกร่งและมั่นใจมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในด้านการงานการเงินหรือความรัก สิ่งที่สำคัญที่สุดในเดือนนี้คือ การเรียนรู้ที่จะไว้วางใจในสัญชาตญาณของตัวเอง ความสามารถในการรับรู้และวิเคราะห์ที่มีลึกซึ้งของคุณ คือของขวัญที่ธรรมชาติมอบให้ ใช้มันอย่างชาญฉลาด และจะนำพาคุณไปสู่เส้นทางแห่งความสำเร็จ จำไว้ว่าการเปลี่ยนแปลงอาจจะทำให้รู้สึกไม่สบายใจในช่วงแรก แต่มันคือบันไดที่จะนำคุณไปสู่ระดับใหม่ในชีวิต เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ และให้โอกาสกับตัวเองที่จะเรียนรู้และเติบโต เดือนนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของบทใหม่ที่สวยงามในเรื่องราวของชีวิต
ดวงชะตาราศีพิจิกเดือนนี้สำหรับชาวราศีพิจิกในเดือนนี้เสมือนกับนักสืบผู้เก่งกาจที่กำลังเปิดเผยความลับสำคัญของชีวิตตัวเอง พลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลงกำลังหล่อหลอมและปรับปรุงทุกด้านของชีวิตคุณให้เจิดจรัสยิ่งขึ้น ดวงดาวส่งสัญญาณบอกเป็นในว่า นี่คือช่วงเวลาแห่งการค้นพบตัวตนที่แท้จริง และการสร้างรากฐานใหม่ที่แข็งแกร่งกว่าเดิม เดือนนี้ของคุณเหมือนกับการอ่านนิยายแนวสืบสวนสอบสวนเล่มหนึ่ง ที่ทุกบทจะเปิดเผยเบาะแสสำคัญ ที่ทำให้คุณเข้าใจภาพรวมของชีวิตมากขึ้น ความลึกลับและความซับซ้อนที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณจะกลายเป็นจุดแข็งที่ช่วยให้คุณก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆ ได้อย่างสง่างาม ด้านการงาน การเปลี่ยนผ่านสู่ความสำเร็จ ในด้านการงานเดือนนี้ คุณจะรู้สึกเหมือนนักแสดงนำที่กำลังเตรียมตัวสำหรับบทบาทใหญ่ที่สุดในชีวิต พลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลงจะส่องประกายผ่านทุกโปรเจกต์และงานที่คุณสัมผัส หากคุณเป็นพนักงานประจำ อาจพบว่าหัวหน้าหรือผู้บริหาร เริ่มมองเห็นศักยภาพที่แฝงอยู่ในตัวคุณมากขึ้น เหมือนกับที่พวกเขาค้นพบเพชรเม็ดงามที่ซ่อนอยู่ในหิน สำหรับชาวพิจิกที่ทำงานในสายสร้างสรรค์ เช่น นักเขียน นักออกแบบหรือศิลปิน เดือนนี้จะเป็นช่วงที่ไอเดียสร้างสรรค์หลั่งไหลเหมือนน้ำตกที่ตกจากหน้าผา คุณอาจพบว่าตัวเองสามารถแก้ปัญหาที่ซับซ้อนได้อย่างง่ายดาย และมีแนวคิดที่แปลกใหม่ที่ทำให้คนรอบข้างประทับใจ หากคุณเป็นเจ้าของธุรกิจหรือผู้ประกอบการ ช่วงนี้จะเป็นเวลาที่เหมาะสมในการขยายฐานลูกค้า หรือเปิดตัวสินค้าใหม่ คุณจะมีความสามารถในการมองเห็นช่องว่างทางการตลาดที่คนอื่นมองไม่เห็น เหมือนกับนักล่าสมบัติที่สามารถแยกแยะสัญญาณของขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ได้ อย่างไรก็ตาม คุณต้องระวังไม่ให้ความคิดมากเกินไปครอบงำการตัดสินใจ บางครั้งคุณอาจวิเคราะห์สถานการณ์มากจนเกินไป จนลืมลงมือปฏิบัติ จำไว้ว่าการกระทำที่เล็กแต่สม่ำเสมอ มักจะให้ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่กว่าการวางแผนที่สมบูรณ์แบบ แต่ไม่เคยลงมือทำ ด้านการเงิน การสร้างความมั่งคั่งอย่างยั่งยืน เรื่องการเงินของชาวพิจิกเดือนนี้เปรียบเสมือนการปลูกต้นไผ่ที่แม้จะโตช้าในระยะแรก แต่เมื่อเริ่มเจริญเติบโตแล้ว จะแข็งแกร่งและสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว คุณจะพบว่าการลงทุนหรือการออมเงินที่คุณทำมาในอดีต เริ่มให้ผลตอบแทนที่น่าพอใจ หากคุณเป็นคนที่ชอบการลงทุนในหุ้นหรือกองทุน เดือนนี้อาจเป็นช่วงที่เหมาะสมในการทบทวนและปรับปรุงพอร์ตการลงทุน คุณจะมีสัญชาตญาณที่แม่นยำในการเลือกหุ้น หรือสินทรัพย์ที่มีแนวโน้มเจริญเติบโต เหมือนกับที่คุณสามารถดมกลิ่นความสำเร็จได้จากระยะไกล สำหรับคนที่ทำงานเป็นลูกจ้าง อาจมีโอกาสได้รับเงินพิเศษจากการทำงานล่วงเวลา โบนัสจากผลงาน หรือแม้แต่การเลื่อนตำแหน่งที่มาพร้อมกับเงินเดือนที่สูงขึ้น คุณอาจพบว่าคนรอบข้าง เริ่มยอมรับในคุณค่าของงานที่คุณทำและเต็มใจที่จะให้ผลตอบแทนที่เหมาะสม แต่ที่สำคัญที่สุด คือคุณจะเรียนรู้ที่จะบริหารเงินอย่างฉลาด ไม่ใช่เพียงแต่การหาเงินให้ได้มาก แต่เป็นการใช้เงินให้เกิดประโยชน์สูงสุด คุณอาจพบว่าตัวเองเริ่มสนใจเรื่องการวางแผนการเงินระยะยาว การประกันชีวิต หรือการสร้างกองทุนเพื่อเป้าหมายในอนาคต อย่างไรก็ตาม ระวังอย่าให้ความต้องการควบคุมทุกอย่างทำให้คุณกังวลเรื่องเงินมากเกินไป บางครั้งการจับจ่ายโชคสำหรับความสุขส่วนตัว ก็เป็นอินลงทุนที่คุ้มค่าเช่นกัน จำไว้ว่าเงินเป็นเพียงเครื่องมือในการสร้างชีวิตที่มีความหมาย ไม่ใช่จุดหมายปลายทาง ด้านความรัก การเปิดใจสู่ความรักที่แท้จริง สำหรับคนโสด ชาวพิจิกโสดเดือนนี้เหมือนกับดอกไม้ที่กำลังจะบาน พร้อมที่จะแสดงความงามที่แท้จริงให้โลกใบนี้ได้เห็น คุณจะพบว่าตัวเองมีเสน่ห์แปลกๆ ที่ดึงดูดคนรอบข้างได้โดยไม่ต้องพยายาม ความลึกลับและความเข้มข้นทางอารมณ์ที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณ จะกลายเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดคนที่ใช่ คุณอาจพบกับคนที่น่าสนใจในสถานที่ที่ไม่คาดคิด เช่น ในร้านหนังสือเก่า พิพิธภัณฑ์ หรือแม้กระทั่งในคาเฟ่เล็กๆที่คุณแวะเข้าไปด้วยความบังเอิญ คุณคนนี้อาจไม่ใช่แบบที่คุณเคยชอบ แต่จะมีบางอย่างลึกๆ ที่ทำให้คุณรู้สึกเชื่อมโยงกัน เหมือนกับสองวิญญาณได้พบกันอีกครั้ง หลังจากแยกจากกันมานาน หากคุณใช้แอปหาคู่ หรือมีเพื่อนมาแนะนำคนให้รู้จัก อย่าปฏิเสธโอกาสเหล่านี้ทันที แม้ว่าในตอนแรกคุณอาจรู้สึกไม่แน่ใจ แต่การให้โอกาสตัวเองได้เรียนรู้และเปิดใจอาจนำไปสู่การค้นพบที่น่าประหลาดใจ ที่สำคัญคือ อย่ากลัวที่จะแสดงตัวตนที่แท้จริง ความพยายามในการเป็นคนอื่น เพื่อให้ใครสักคนชอบ จะทำให้คุณพบกับคนที่ไม่ใช่คู่ที่แท้จริง แทนที่จะซ่อนความซับซ้อนและความลึกซึ้งทางอารมณ์ของตัวเอง ให้ถือมันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณพิเศษและน่าดึงดูด สำหรับคนที่มีคู่แล้ว ชาวพิจิกที่มีคู่แล้วจะพบว่า ความสัมพันธ์ในเดือนนี้เหมือนกับการอ่านหนังสือเล่มประโบทที่อ่านแล้วหลายรอบ แต่ยังคงค้นพบเรื่องราวใหม่ๆที่ซ่อนอยู่ระหว่างบรรทัด คุณและคู่รักจะมีโอกาสได้เข้าใจกันในมิติที่ลึกกว่าเดิม ผ่านการสนทนาที่มีความหมาย การแบ่งปันเอกประสบการณ์ หรือแม้กระทั่งการเผชิญปัญหาร่วมกัน ความเข้มข้นทางอารมณ์ของคุณจะช่วยให้คุณสามารถเข้าใจความต้องการของคู่รักได้ดีกว่าใครๆ แต่ระวังอย่าให้ความต้องการควบคุมหรือความหวงแหนมากเกินไปกลายเป็นปัญหาจำไว้ว่าความรักที่แท้จริงต้องมีพื้นที่สำหรับการเติบโตของแต่ละคน หากคุณกำลังคิดจะก้าวไปสู่ขั้นตอนใหม่ของความสัมพันธ์ เช่นการหมั้น การแต่งงานหรือการมีลูกร่วมกัน เดือนนี้อาจเป็นเวลาที่เหมาะสมในการคุยกันอย่างจริงจัง คุณจะพบว่าการสื่อสารระหว่างคุณกับคู่รักมีความชัดเจนและตรงไปตรงมามากขึ้น สำหรับคู่รักที่กำลังเผชิญปัญหา อย่าหนีไปซ่อนความรู้สึก ความสามารถในการเจาะลึกถึงรากเหง้าของปัญหาจะช่วยให้คุณและคู่รักสามารถแก้ไขข้อขัดแย้งได้อย่างยั่งยืน ความจริงใจและการเปิดใจพูดคุย จะเป็นกุญแจสำคัญในการฟื้นฟูความสัมพันธ์ สรุปภาพรวม เดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านที่สำคัญสำหรับชาวราศีพิจิก เหมือนกับผีเสื้อที่กำลังออกจากดักแด้ พร้อมที่จะบินไปสู่โลกใบใหม่ด้วยปีกที่สวยงามและแข็งแรง ทุกด้านของชีวิตคุณกำลังเรียงตัวเพื่อสร้างความสมดุลที่สมบูรณ์แบบ คำแนะนำสำคัญสำหรับเดือนนี้คือ ให้ความไว้ใจในสัญชาตญาณของตัวเอง อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงและเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ ที่จะเข้ามาในชีวิต ความลึกลับและความซับซ้อนที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณ จะเป็นแหล่งพลังที่ช่วยให้คุณก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงจำไว้ว่าความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้วัดกันด้วยตัวเลขหรือสิ่งของ แต่วัดด้วยความสุขและความพึงพอใจที่คุณรู้สึกในการใช้ชีวิต เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณค้นพบว่าความสมบูรณ์แบบไม่ได้อยู่ที่การมีทุกเดือนครบถ้วน แต่อยู่ที่การรู้จักชื่นชมและใช้ประโยชน์จากสิ่งที่คุณมีอย่างเต็มที่
ดวงชะตาราศีพิจิกเดือนนี้ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความเข้มข้น และการเปลี่ยนแปลงสำหรับชาวราศีพิจิก ราวกับคุณกำลังเดินผ่านป่าไผ่ในคืนเพ็ญที่แสงจันทร์ส่องทางให้คุณเห็นเส้นทางที่ชัดเจนขึ้น หลังจากช่วงที่ผ่านมาที่คุณอาจรู้สึกเหมือนเดินในความมืด พลังงานแห่งการฟื้นฟูและการเริ่มต้นใหม่จะไหลเข้ามาในชีวิตคุณอย่างแรงกล้า ธรรมชาติของราศีพิจิกที่ชอบความลึกลับและการค้นหาความจริง เดือนนี้จะได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่ คุณจะพบว่าสัญชาตญาณของตัวเองแม่นยำมากขึ้น และความสามารถในการมองเห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น จะทำให้คุณได้เปรียบในหลาย ๆ เรื่อง ด้านการงาน การเปลี่ยนผ่านที่ยิ่งใหญ่ ในด้านการงาน เดือนนี้เปรียบเหมือนคุณกำลังยืนอยู่บนจุดสูงสุดของภูเขา มองเห็นวิวทิวทัศน์ที่กว้างใหญ่ไพศาลที่ไม่เคยเห็นมาก่อน โอกาสใหม่ๆจะเข้ามาหาคุณแบบไม่คาดคิด อาจจะเป็นการเสนองานในตำแหน่งที่สูงขึ้น โครงการใหม่ที่ท้าทาย หรือโอกาสในการเปลี่ยนสายงานไปยังสิ่งที่คุณหลงไหลมานาน ยกตัวอย่างเช่น หากคุณทำงานในสายการตลาด คุณอาจได้รับเสนอให้เป็นหัวหน้าทีมโครงการใหม่ที่เกี่ยวกับเทคโนโลยี เอ ไอ หรือหากคุณทำงานในสายขาย คุณอาจจะได้รับโอกาสในการขยายตลาดไปยังประเทศใหม่ๆ ที่คุณไม่เคยคิดมาก่อน อย่างไรก็ตาม การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้จะมาพร้อมกับความท้าทาย คุณอาจจะต้องเผชิญกับคนที่ไม่เข้าใจมุมมองของคุณ หรือต้องแสดงให้เห็นถึงความสามารถมากกว่าเดิม แต่นี่คือจุดที่ความแข็งแรงภายในของราศีพิจิกจะเปล่งประกาย คุณจะใช้ความพยายามและความมุ่งมั่นที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ในการพิสูจน์คุณค่า ช่วงกลางเดือนจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ โดยเฉพาะในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ ๆ ที่เกี่ยวกับอนาคตทางการงาน หากคุณกำลังลังเลเรื่องการลาออกจากงานเก่าเพื่อไปเริ่มธุรกิจของตัวเอง หรือกำลังคิดจะเรียนต่อเพื่อเปลี่ยนสายงาน เดือนนี้จะให้ความชัดเจนที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณควรระวังคือการใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ แม้ว่าสัญชาตญาณของคุณจะแม่นยำแต่ในเรื่องงานควรใช้เหตุผลและการวิเคราะห์ร่วมด้วย อย่าตัดสินคนอื่นเร็วเกินไป โดยเฉพาะเพื่อนร่วมงานหรือผู้บังคับบัญชาใหม่ ด้านการเงิน ความมั่นคงที่ไหลเข้ามา ด้านการเงินของคุณเดือนนี้ เหมือนกับแม่น้ำที่เริ่มไหลแรงขึ้นหลังจากฝนตก รายได้หลักจะเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน และที่สำคัญกว่านั้น คือรายได้เสริมหรือรายได้จากการลงทุนที่อาจให้ผลตอบแทนเกินคาดหมายหมาย หากคุณเป็นคนที่ชอบลงทุนในหุ้นกองทุนหรือคริปโตเคอเรนซีเดือนนี้จะเป็นช่วงที่เหมาะสมในการทำกำไร แต่ต้องระวังอย่าโลภมาก ควรกำหนดเป้าหมายในการขายและยึดตามนั้นอย่างเคร่งครัด ยกตัวอย่างเช่น หากคุณตั้งเป้าหมายกำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์มาถึงจุดนั้นควรขายทำกำไรทันที อย่าหวังว่าจะขึ้นไปต่ออีก สำหรับคนที่มีธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้จะเป็นช่วงที่ลูกค้าใหม่ๆเข้ามามากขึ้น โดยเฉพาะลูกค้าที่มาจากการแนะนำของลูกค้าเก่า การรักษาคุณภาพและบริการที่ดีจึงเป็นสิ่งสำคัญ เพราะจะส่งผลต่อการขยายตัวของธุรกิจในระยะยาว อย่างไรก็ตาม คุณอาจมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นด้วย โดยเฉพาะเรื่องสุขภาพหรือการดูแลคนในครอบครัว อาจต้องซื้อประกันสุขภาพเพิ่ม หรือพาผู้ปกครองไปตรวจสุขภาพ ซึ่งเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าในระยะยาว ช่วงท้ายเดือนจะเป็นเวลาที่เหมาะสมในการวางแผนการเงินระยะยาว อาจเป็นการซื้อที่ดิน ซื้อบ้าน หรือการลงทุนในสิ่งที่มีค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เช่น ทอง หรือพระเครื่อง ความรักสำหรับคนโสด การพบเจอที่ลึกซึ้ง สำหรับชาวราศีพิจิกที่ยังโสด เดือนนี้ความรักจะเข้ามาในชีวิตแบบไม่คาดคิด เหมือนกับการได้พบเจอใครบางคนในที่ที่ไม่เคยคิดว่าจะมีใครน่าสนใจ อาจเป็นในลิฟต์ ในร้านกาแฟที่ไปประจำ หรือแม้แต่ในเหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์เช่นรถติดหรือเครื่องบินดีเลย์ คนที่เข้ามาในชีวิตของคุณจะไม่ใช่คนธรรมดา พวกเขาจะมีบางอย่างที่ลึกลับ น่าค้นหา และมีเสน่ห์ในแบบที่คุณไม่เคยพบมาก่อน อาจเป็นคนที่เดินทางมาจากต่างประเทศ คนที่ทำงานในสายที่แปลกใหม่ หรือคนที่มีประสบการณ์ชีวิตที่หลากหลาย การสนทนาครั้งแรกจะเป็นการสนทนาที่ลึกซึ้ง ไม่ใช่แค่การพูดเรื่องพื้นๆ เช่น งานหรืออากาศ แต่จะเป็นการพูดคุยเรื่องความฝัน ปรัชญาชีวิต หรือประสบการณ์ที่เปลี่ยนชีวิต คุณจะรู้สึกได้ทันทีว่า คนนี้ต่างจากคนอื่น แต่อย่าเพิ่งเปิดใจให้เร็วเกินไป แม้ว่าคุณจะรู้สึกประทับใจ แต่ควรใช้เวลาในการทำความรู้จักให้ดีก่อน เพราะคนที่น่าดึงดูดมักจะมีเรื่องราวในอดีตที่ซับซ้อน และคุณต้องแน่ใจว่า เขาพร้อมที่จะเริ่มต้นความรักใหม่ ช่วงกลางเดือนจะเป็นจุดที่ความรู้สึกเริ่มลึกซึ้งขึ้น และคุณอาจต้องตัดสินใจว่าจะให้โอกาสความรักนี้หรือไม่ สิ่งสำคัญคือต้องฟังเสียงหัวใจและสัญชาตญาณของตัวเอง อย่าให้คนอื่นมาชี้นำ สำหรับความรักที่มีอยู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงของการเยียวยาและการสร้างความเข้าใจกันใหม่ หากช่วงที่ผ่านมาคุณกับคู่ของคุณมีปัญหา ทะเลาะกัน หรือรู้สึกห่างเหิน เดือนนี้จะเป็นโอกาสในการกลับมาใกล้ชิดกันอีกครั้ง การสื่อสารจะดีขึ้นอย่างชัดเจน คุณจะเริ่มเข้าใจความรู้สึกและความต้องการของอีกฝ่ายมากขึ้น และในขณะเดียวกัน คู่ของคุณก็จะเข้าใจคุณมากขึ้นเช่นกัน เหมือนกับได้อ่านหนังสือเล่มเดิม แต่ครั้งนี้เข้าใจเนื้อหาลึกซึ้งกว่าเดิม อาจมีการวางแผนเรื่องใหญ่ๆร่วมกัน เช่นการซื้อบ้าน การแต่งงาน การมีลูก หรือการเปิดธุรกิจร่วมกัน การตัดสินใจเหล่านี้จะเกิดขึ้นอย่างธรรมชาติ ไม่ใช่เพราะกดดัน แต่เพราะทั้งคู่รู้สึกว่าถึงเวลาแล้ว ความใกล้ชิดทางกายและใจจะเพิ่มขึ้น คุณจะได้ใช้เวลาร่วมกันอย่างมีคุณภาพ ไม่ใช่แค่อยู่ในที่เดียวกัน แต่แยกกันเล่นโทรศัพท์ แต่จะเป็นการได้พูดคุยหัวเราะและสร้างความทรงจำใหม่ๆร่วมกัน อย่างไรก็ตาม อย่าปล่อยให้ความหลงไหลในความรักทำให้ลืมตัวเองหรือละเลยเพื่อนฝูง การรักษาสมดุลระหว่างเวลาส่วนตัวและเวลากับคู่รักเป็นสิ่งสำคัญ สำหรับคู่ที่กำลังคิดจะแยกทาง เดือนนี้ควรหยุดการตัดสินใจสำคัญสำคัญก่อน ให้อยู่เวลาตัวเองและคู่ในการคิดอย่างรอบคอบ เพราะอารมณ์และความรู้สึกกำลังเปลี่ยนแปลงอยู่ สิ่งที่ดูเหมือนจะแก้ไม่ได้วันนี้ อาจมีทางออกที่ดีกว่าในอนาคต คำแนะนำสำหรับเดือนนี้ เดือนนี้เป็นเวลาที่เหมาะสมในการปลดเปลื้องสิ่งต่างๆที่ไม่จำเป็นออกจากชีวิต ไม่ว่าจะเป็นของใช้ที่ไม่ได้ใช้ ความคิดเชิงลบที่หล่อมรั้งให้ หรือแม้แต่คนที่ไม่เหมาะสมกับชีวิตคุณ การปล่อยวางจะทำให้พื้นที่ว่างสำหรับสิ่งดีๆที่จะเข้ามา ใส่ใจสุขภาพของตัวเองมากขึ้น โดยเฉพาะการพักผ่อนและการจัดการความเครียด ความเข้มข้นของชีวิตในเดือนนี้อาจทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้าได้ง่ายขึ้น การทำสมาธิโยคะ หรือการเป็นหนวดจะช่วยให้คุณรู้สึกสดชื่นและมีพลังมากขึ้น สีที่นำโชคในเดือนนี้คือสีแดงเข้มและสีทองแดง ใส่เสื้อผ้าหรือเครื่องประดับสีเหล่านี้จะช่วยเพิ่มพลังงานบวกและความมั่นใจ เดือนนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ส่งผลต่อทิศทางชีวิตของคุณในระยะยาว จงใช้สัญชาตญาณและความแข็งแรงภายในของราศีพิจิก ในการนำทางไปสู่อนาคตที่สดใส ความสำเร็จและความสุขกำลังรอคุณอยู่ เพียงแค่ก้าวไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจและความกล้าหาญ